เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ วันนี้ในรอบค่ำครับเรามาต่อกันที่ประเด็นเรื่องราวของบรูโน่ แฟร์นันเดสกัปตันทีมของเราก่อนเลยนะครับกับประเด็นข่าวลือร่วมกับบาเยิร์นมิวนิกยักษ์ใหญ่แห่งเยอรมนีที่ผมได้เสนอไปในคลิปก่อนหน้าโดยล่าสุดครับวันนี้ช่วงเย็นที่ผ่านมาหมาดๆเลยครับอาโบล่าสื่อชื่อดังของโปรตุเกสก็ได้ออกมาระบุว่าบาเยิร์นมิวนิกได้มีการพูดคุยกับมิเกลปินโยเอเย่นของบรูโน่ แฟร์นันเดสจริงครับนอกจากนี้ก็ยังมีบาร์เซโลนาอีกหนึ่งยักษ์ใหญ่จากสเปนที่ก็มีความต้องการจะเสริมความแข็งแกร่งและก็ได้มองบรูโน่ แฟร์นันเดสเป็นเป้าหมายในการเสริมทัพเช่นกันที่ตอนนี้ทั้งสองสโมสรนะครับก็มีการติดต่อกับเอเย่นของนักเตะไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยก็มีการสอบถามถึงรายละเอียดเบื้องต้นต่างๆและก็ความเป็นไปได้ในการย้ายมาร่วมทีมของนักเตะรวมถึงกรอบราคาที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเรานั้นจะปล่อยตัวบรูโน่ แฟร์นันเดสออกจากทีมด้วยครับโดยตอนนี้ทั้งสองสโมสรก็พร้อมจะเดินหน้าเจรจาอย่างเป็นทางการในเร็ววันนี้แล้วด้วยครับ ข่าวต่อมาครับต้องบอกว่ามันช่างเชื่อมโยงกับข่าวของบรูโน่ แฟร์นันเดสซะเหลือเกินนะครับเพราะว่าเล่นในตำแหน่งเดียวกันเมื่อเบนจาคอบนักข่าวชื่อดังด้านตลาดซื้อขายนะครับได้ออกมาเผยว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเรานั้นกำลังให้ความสนใจและก็มีการส่งทีมแมวมองเข้าไปดูฟอร์มการเล่นของดานี่โอโมกองกลางตัวรุกวัย ยี่สิบหก ปีของอาเบไลซิกอย่างต่อเนื่องเลยครับในซีซั่นที่เพิ่งจบไปซึ่งตัวนักเตะเองนะก็มีข่าวเชื่อมโยงกับเรามาได้เกือบ สามถึงสี่ ตลาดแล้วด้วยอย่างไรก็ตามครับในซัมเมอร์นี้ตัวนักเตะก็จะมีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเอ็ด ล้านปอนด์หรือราวๆ หกสิบห้า ล้านยูโรเดี๋ยวกลางรุกชาวสเปนรายนี้นะครับก็ยังสามารถห่างไปเล่นเป็นตัวริมเส้นได้ด้วยเช่นกันและสำหรับผลงานของเจ้าตัวในซีซั่นที่เพิ่งจะจบไปนะครับกับอาร์เบไลซิกนั้นก็ลงสนามไปทั้งหมด ยี่สิบหก เกมในทุกรายการนะครับทำไป แปด ประตูกับอีก ห้า แอสซิสต์ด้วยกับจำนวนลงสนามของเจ้าตัวที่ดูน้อยไปหน่อยนั้นก็เนื่องจากว่าในช่วงต้นซีซั่นมีอาการบาดเจ็บหนักไปครับและก็เพิ่งจะกลับมาช่วยทีมได้ในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมานี้เองแต่การกลับมารอบนี้นะครับก็จะหนักไปที่การเล่นตำแหน่งปีกขวามากกว่าทั้งนี้นอกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่แสดงความสนใจในตัวดานี่โอโมแล้วนะครับเจ้าตัวนั้นก็ยังมีข่าวลือร่วมกับบาร์เซโลนาเช่นเดียวกันที่ก็อยากจะได้ตัวศิษย์เก่ารายนี้กลับไปร่วมทีมนั่นเองครับรายงานต่อมาครับยังคงวนเวียนอยู่กับอาร์เบไลซิกโดยเป็นรายงานเกี่ยวกับเบนจามินเซสโกกองหน้าดาวรุ่งฟอร์มแรงกันบ้างซึ่งกับรายงานนี้นะครับทางฟลอเรนเพเดนเบิร์กนักข่าวชื่อดังของ Sky Sport เยอรมนีได้ออกมาเผยว่าอาร์เซนอลทีมตัวเต็งที่จะคว้าตัวกองหน้าวัยยี่สิบเอ็ดปีรายนี้ไปร่วมทีมนั้นกำลังพยายามอย่างหนักเลยครับเพื่อจะจ่ายค่าฉีกสัญญาและก็ดึงตัวเบนจามินเซสโกไปร่วมทีมเอมิเรตสเตเดียมให้ได้ครับแต่ทั้งนี้อาร์เซนอลนะก็ได้รับแจ้งมาว่าตัวนักเตะนั้นยังไม่มีการตัดสินใจในขั้นตอนสุดท้ายใดๆเลยครับเดี๋ยวตอนนี้ก็มีแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเราที่ได้มีการติดต่อพูดคุยอย่างเป็นรูปธรรมไปแล้วบ้างส่วนในฝั่งเชลซีอีกหนึ่งสโมสรที่ก็ให้ความสนใจนักเตะเช่นเดียวกันนะครับก็มีความพร้อมที่จะดึงกองหน้ารายนี้ไปร่วมทีมเช่นกันทั้งนี้สำหรับค่าฉีกสัญญาของเบนจามินเซสโกนะครับก็อยู่ที่จำนวน หกสิบห้า ล้านยูโรและมันก็จะมีผลถึงแค่วันที่ สามสิบ มิถุนายนนี้เท่านั้นด้วยครับ เรามาต่อกันที่ความเคลื่อนไหวกับดีลใหม่ล่าสุดกันบ้างนะครับเมื่อทางสตีฟเบสอีกหนึ่งนักข่าวด้านตลาดนักเตะชื่อดังนะครับได้ออกมาเผยว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเรานะให้ความสนใจในตัวมาติอุส คุนยากองหน้าทีมชาติบราซิลของทีมหมาป่าวูฟแฮมตันมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ครับหลังสโมสรนะก็ได้มีการส่งทีมงานเข้าไปเช็คฟอร์มกองหน้าวัย ยี่สิบห้า ปีรายนี้อย่างต่อเนื่องตลอดซีซั่นที่เพิ่งจะจบไปครับซึ่งก็ได้คำตอบที่ค่อนข้างจะน่าพอใจด้วยถึงแม้ว่าตัวนักเตะนะครับจะโดนตั้งราคาขายเอาไว้สูงถึง หกสิบ ล้านปอนด์ก็ตามทั้งนี้สำหรับตัวมาติอุส คุนยาเองนะครับก็เพิ่งจะย้ายมาร่วมทีมวูฟแฮมตันแบบถาวรในซีซั่นนี้ด้วยค่าตัว สี่สิบสี่ ล้านปอนด์หลังเคยย้ายมาเล่นแบบยืมตัวแล้วรอบหนึ่งด้วยกับผลงานในซีซั่นที่เพิ่งจะจบไปนะครับเจ้าตัวเนี่ยก็ทำไป สิบสี่ ประตูกับอีก สี่ แอสซิสต์จากการลงสนามทั้งหมด สามสิบหก เกมในทุกรายการครับ รายงานต่อมาครับต้องบอกว่าข่าวนี้ผมตั้งใจจะลงตั้งแต่คลิปก่อนหน้าแล้วนะครับแต่ทว่าลืมเนาะต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับเมื่อเดอะมิเรอร์สื่ออังกฤษจับภาพได้ว่าเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันและก็ดักกี้ฟลีตแมนผอ.กีฬาของสโมสรคริสตัลพาเลสนัดพบกันที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งครับในช่วงค่ำเมื่อวานนี้ดูแน่นอนครับว่าเมื่อถึงขั้นที่ป๋าของเราเนี่ยอยู่กับผอ.กีฬาของสโมสรคริสตัลพาเลสมันก็ไม่พ้นจะถูกโยงไปถึงการที่ทีมปีศาจแดงของเราเนี่ยกำลังให้ความสนใจนักเตะของทีมคริสตัลพาเลสอยู่ไม่ว่าจะเป็นไมเคิลโอลิเซ่และก็มาร์คเกฮีหรือไม่แน่นะครับอาจจะมีดีลเซอร์ไพรส์อย่างในดีลของเอริเบชีเอเซ่ที่ก็ฟอร์มดีถึงขั้นติดทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่ไปแล้วด้วยอย่างไรก็ตามครับก็ยังไม่มีความคืบหน้าไปมากกว่านี้นะครับจากรูปภาพดังกล่าว ต่อเนื่องกันเลยครับกับข่าวของโอเลกุนนาโซชาตำนานกองหน้าและก็อดีตกุนซือของทีมปีศาจแดงเราบ้างที่เหมือนว่าตอนนี้กำลังจะได้งานใหม่แล้วครับเมื่อทางเบซิกตัสทีมดังในตุรกีได้ติดต่อทาบทามโอเลกุนนาโซชาเป็นคำรบสองแล้วให้ไปรับงานที่แดนไก่งวงหลังจากโดนปัดไปแล้วรอบหนึ่งครับทั้งนี้หากว่านาโอเล่รับงานดังกล่าวนะครับก็จะได้ไปดวลฝีมือกับจามูที่ลีกตุรกีด้วยซึ่งก็ถือว่าเป็นการเพิ่มสีสันให้กับโลกฟุตบอลของเราได้เป็นอย่างดีเลยครับเรามาต่อกันที่เรื่องราวของลุคชอกันนะครับที่ในซีซั่นนี้เจออาการบาดเจ็บเล่นงานอย่างหนักจนมีโอกาสลงสนามช่วยทีมไปแค่ สิบห้า เกมเท่านั้นจากทุกรายการซึ่งกับประเด็นนี้ครับเอริค เทนฮากกุนซือของทีมเราเนี่ยก็ยอมรับว่าเป็นเรื่องยากลำบากครับที่ทีมต้องขาดลุคชอไปหลายเกมเพราะว่าเขาคือแบ็กซ้ายที่เก่งที่สุดในโลกณปัจจุบันเลยก็ว่าได้นอกจากนี้การที่เอริค เทนฮากซื้อเตเรลมาเลเซียเข้ามาร่วมทีมนั้นก็หวังจะให้เข้ามาเป็น backup ของลุคชอเนี่ยแหละครับแต่ถ้าว่าตัวของมาเลเซียนะก็ดันมาเจ็บยาวแถมเป็นการเจ็บที่ไม่ได้ลงสนามเลยแม้แต่เกมเดียวด้วยครับและยิ่งไปกว่านั้นนะครับแค่การลงไปในสนามซ้อมก็ยังไม่มีให้เห็นเลยด้วยซ้ำซึ่งกับเรื่องดังกล่าวนะครับเอริค เทนฮากก็ได้ให้สัมภาษณ์ว่า ในตอนนี้มันชัดเจนว่าลุคชอคือแบ็กซ้ายที่เก่งที่สุดในโลกเขาเก่งมากๆเลยล่ะแต่เขาก็ดันมีปัญหาอาการบาดเจ็บรุนแรงมาตั้งแต่เริ่มต้นอาชีพแล้วซึ่งมันก็ส่งผลให้เขาน่ะจะไม่มีทางลงสนามได้ หกสิบ เกมต่อปีอย่างแน่นอน ส่วนแบ็กซ้ายที่เราซื้อเข้ามาร่วมทีมเพิ่มอย่างเตเรลมาเลเซียก็ไม่ได้ลงสนามสักนาทีตลอดซีซั่น เอาตามจริงแล้วเขายังไม่เคยลงไปซ้อมกับทีมเลยสักครั้งด้วยซ้ำ เราซื้อมาเลเซียเข้ามาตอนเริ่มต้นซีซั่นก่อนก็เพื่อมาเป็น backup ให้กับลุคชอโดยตรง ซึ่งมันก็น่าจะเป็นสอง option ที่เราสามารถใช้งานได้ยาวๆแล้วนะ แต่ทว่ามันก็มีปัญหาเยอะจริงๆในปีนี้แนวคิดกับมาเลเซียนั้นมันดีมากๆเลยนะ เขาทำได้ดีมากกับเราเมื่อซีซั่นก่อน แต่กับซีซั่นนี้เราไม่เคยได้เขามาลงสนามเลยเท่าที่ผ่านมาในซีซั่นนี้มันเป็นซีซั่นที่ยากลำบากที่สุดเท่าที่ผมเคยเจอมาเลยนะตลอดอาชีพโค้ชของผมเนี่ย หรือบางทีอาจจะรวมถึงหลายๆคนที่เกี่ยวข้องกับเราด้วยนะ ผมต้องมีการติดต่อกับแพทย์ประจำสโมสรมากที่สุดในซีซั่นนี้ และผมก็คิดว่ามันก็บ่งบอกได้ทุกอย่างหมดแล้วนะในซีซั่นของเราต่อจากนั้นครับ เอริค เทนฮากก็ระบุต่อถึงเรื่องการซื้อขายนักเตะเข้ามาร่วมทีมตลอดช่วง สอง ปีที่ผ่านมา ตั้งแต่เขาเข้ามารับงานคุมทัพปีศาจแดง เดี๋ยวเขาก็ยอมรับนะครับว่าค่าตัวของนักเตะบางรายอย่างเช่นแอนโทนี่มันก็แพงเกินความจริง แต่เขาก็ยอมรับว่าเรื่องการเจรจาในเรื่องตัวเลขนั้นมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับตัวเขาสักนิดเลยครับ ทุกอย่างนะขึ้นอยู่กับบอร์ดบริหารของสโมสรล้วนๆ นอกจากนี้เขาก็ยังมั่นใจว่านักเตะที่ซื้อเข้ามาถึงแม้ว่าจะแพงทว่าแต่ละคนก็ทำให้ทีมแข็งแกร่งขึ้น แต่ตอนนี้แค่มันยังไม่ปรากฏให้เห็นภาพที่ชัดเจนในสนามเท่านั้นครับ ซึ่งกับเรื่องนี้เอริค เทนฮากได้ให้สัมภาษณ์ต่อว่า ราคาค่าตัวที่ต้องจ่ายในการซื้อนักเตะนั้นมันสูงมากจริงๆ แต่ผมก็ไม่ได้เป็นคนที่เข้าไปรับผิดชอบกับเรื่องนั้น สโมสรได้ดำเนินการเป็นผู้เจรจาเองทั้งหมด ดังนั้นมันก็มีรายละเอียดอีกเยอะมากเลยนะ ซึ่งก็มากกว่าภาพที่ถูกวาดไว้ว่านโยบายซื้อนักเตะที่ผ่านมาของเรานะ่ะ มันคือหายนะหรือว่าความล้มเหลว มันอาจจะมีปัญหาบ้างก็จริง แต่ทว่าภาพรวมของสโมสรนั้นก็แข็งแกร่งขึ้น ซึ่งตอนนี้มันก็ยังไม่ได้ปรากฏให้เห็นภาพที่ชัดเจนนั่นเอง หากชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และฝากกด Subscribe ให้กับช่องของพวกเราด้วยนะครับผม และอย่าลืมไปกดไลค์ กดติดตามที่เพจ Facebook Red Devil Page กันด้วยนะครับผม